นานาชาติมา
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรคะแม่หมอ
เพื่อที่จะได้แสดงโชว์ให้เราได้ชมณเวทีแห่งนี้
วันนี้มาดูดวงนะจ๊ะดู
สิบเอ็ดประเทศนะ
นะครับ
ดวงจ้า
เข้ามาแล้วก็หลังจากนั้นไปก็จะเป็น
ยินดีนะคะเชิญนะคะ
ขึ้นทะเบียนบนหลังช้าง
รู้สึกจะกรี๊ดก
ครับ
วันแห่งความรักที่
รารเฮฮาเนี่ย
แม่นไหมคะ
เดียวกัน
วันที่
แม่น
แม่น
สิบสี่
ไหมคะ
มาก
กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ
แม่นมากนะคะ
เห็นว่าลูกค้านี่ติดยาว
ครับมีคู่รักจาก
แม่น
เลยใช่
ต่างชาติ
มากนะ
ไหมคะ
แล้วก็ในจังหวัด
คะ
เป็นการดูดวงแบบไหนคะแม่หมอ
สุรินทร์ หลายๆจังหวัดในประเทศไทยของเรามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับ
เป็นดูไพ่จ้า เอาว่า
เอาละครับตอนนี้เรารอความพร้อมอีกนิดหนึ่งนะครับ
ดูดวงจ้าดูดวงดูดวงค่ะ
ทุกอย่างบนเวทีตอนนี้ท่านจะ
แนะนำด้วยค่ะแม่หมอแนะนำด้วย
ยังมองไม่เห็นภาพ
ดูดวงค่ะดูดวงค่ะ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากที่
เชิญนะจ๊ะ เชิญนะคะที่บูธตาเบานะ
พร้อมแล้วเราก็จะ เปิดทำการ
เอ
กี่วันคะนี่เปิดบูธกี่
อ
แข่งขันนะครับองค์
ถึงวันที่สิบ
วัน
แรกซึ่งเดินทางมาจาก
สามจ้า
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าหากว่าว่างก็มานะคะราคาไม่แพงนะจ๊ะ
ปริมณฑลของกรุงเทพมหานครนะครับในวันนี้
ค่ะคนละเท่าไหร่คะ
ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งครับที่โอ้มีความเจริญ
ดูดวงเนี่ยเปิดพื้นฐานดวงห้าสิบเก้าบาท
อ๋อพื้นฐานดวง
รุ่งเรืองไม่ธรรมดานะครับจังหวัดนี้ก็
เออ
ยังไม่ต่อกลางกลางพื้นแล้วก็ปลายพื้นใช่ไหม
ถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่ ที่อยู่ในส่วนของพื้นที่ ใกล้สนามบิน
โชคลาภการงานการ
ครับผม
สุวรรณภูมิใช่ไหม
เงินความรักนะคะ
อ่าใกล้ๆกันนะครับในตัวครับก็ถือว่าวันนี้มาด้วย
เอออย่าลืมมานะคะ อย่าลืมมานะคะอย่าลืมมาเปิดไพ่
ความพร้อมที่จะทำการ
เป็นการดูดวง
ด้วยกัน
แข่งขันในพื้นที่
แบบไหนคะ
เปิดไพ่ค่ะ
ของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปยังพี่น้องที่เคารพชมด้วยนะครับ
ไพ่ของเราก็คือไพ่พรหมยานนะคะตัวนี้นะคะ
ครับผมท่านผู้เกียรติที่เคารพทุก
อย่าลืมมานะ
ค่ะ
ท่านครับตอนน
นี่ใน
ี้พร้อม
โอเค
ตราของอันนี้ด้วยนะคะ
แล้วที่จะนำพาทุกท่านเข้าสู่
อ่าสถาบันพรหม
สถาบันนะคะ
ประกวด
ญาณนะคะขอบคุณนะจ๊ะ
รวมใจพักห้าทศวรรษ
ขอบคุณค่ะ